รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งที่มาพร้อมส่วนลดสองแสนไปเลยค่ะ ตั้งคันนี้เลยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะโบวี่นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะโบวี่เป็นที่ปรึกษาด้านการขายประจำอยู่ที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระรามห้าวันนี้ตัวที่โบจะมาแนะนำนั่นก็คือเจ้าตัวสปอร์ตบวกแพ็กเกจที่มาพร้อมส่วนลด สองแสน แบบนี้นี่เลย ตัวนี้นะคะ เป็นรถสภาพสวย รถ test สภาพสวยไมล์น้อยนะคะ ตัวนี้และที่สำคัญนะคะ ใครที่กังวลว่า เอ๊ะ warranty ไม่ครบหรือเปล่า ไม่ต้องกังวลนะคะ เราแถม Ford Care นะคะ warranty ครบแน่นอนค่ะอ่าบอกเลยว่ามีเพียงแค่หนึ่งคันเท่านั้นนะคะ ใครเร็วก่อนได้ก่อนนะคะ กับรถสภาพสวยๆ ไมล์น้อยๆ ส่วนลดเยอะๆ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวโบโบจะบอกให้ว่ารถรถรถคันนี้นะคะ จุดเด่นก็คือสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้นะคะ Ford Pass ดียังไงนะคะ สามารถเปิดปิดตัวรถสตาร์ทสตาร์ทตัวรถค้นหาตัวรถ service ต่างๆ เพียงแค่จิ้มผ่านโทรศัพท์นะคะ ได้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวโบจะพาไปดูกันว่าตัวเนี้ยมันมีอะไรบ้าง อ่ะ เริ่มเลย ราคานะคะ ราคาลืมเลย ราคาจากหนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นบาท เหลือเพียงหนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นบาทเท่านั้นค่ะ และบอกเลยว่าออปชั่นครบด้วยนะ เออ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าออปชั่นที่ว่ามันครบครบมีอะไรบ้าง เริ่มกันที่ตรงไหนดีคะ
กล้องสามร้อยหกสิบองศา
<laughs> กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ นี่เลย เห็นไหมตรงนี้ คือกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา นี่เลยนะคะ ตัวนี้นะ เครื่องนะคะ เครื่องอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ เออ ตัวนี้นะคะก่อนออกไม่ต้องกังวลนะ เรามีขัดเคลือบสีให้แล้วดูใหม่เอี่ยมอย่างแน่นอนนะคะ แค่มองเห็นตอนนี้นะคะ ก็ดูใหม่อยู่แล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะ ไม่มี AdBlue ด้วย มันอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวจะพาไปดู มันไม่มี AdBlue จริง ๆ และนี่ไม่เตะเปิดด้วยนะคันนี้ พาไปดูเลยนี่เราโชว์ เตะเปิด ปัง
กุญแจอยู่ที่ไหน
<laughs> กุญแจอยู่นู่น ปัง อันนึงนะ อ้วนกุญแจมันเตะเปิดไม่ได้ <laughs> อยู่ที่มึง <laughs> กูก็เตะอยู่ตั้งนานเหี้ย <laughs> กุญแจมาแล้ว บอกเลยนะคะว่าคันนี้สามารถเตะเปิดได้ ปัง
ถอยหลัง
<laughs> ทำไงนะ นี่
แล้วถอยหลัง
อ่า เห็นไหม บอกเลยว่าออปชั่นครบของจริงนะคะ เพียงแค่กุญแจอยู่ใกล้ตัวเรานะคะ สามารถเตะเปิดได้เลย แล้วภายในกว้างขวางมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เวลาปิดนะคะ นี่เวลาปิดก็แค่กดตึ๊บ ได้เลยนะคะ แค่นี้เลยอุ้ยนี่อยากพาไปดูไม่มี AdBlue พาเดินรอบเลย นี่ไม่มี AdBlue จริง ๆนะคะ ตัวนี้ใครที่ไม่ชอบความที่มันต้องเติม AdBlue นะคะ ก็ต้องเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ ใครนะคะที่สนใจนะคะ ออกรถคันนี้นะคะ บอกเลยใครมาก่อนได้ก่อนจองก่อนได้ก่อนนะคะ เพราะว่ามีเพียงแค่หนึ่งคันเท่านั้นนะคะ กับรถสวยไมล์น้อยส่วนลด สองแสนนะคะ รถเจ็ดที่นั่งนะคะ ไม่ควรพลาดค่ะ รีบติดต่อน้องโบมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า สี่ สี่ สอง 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 ค่ะ หรือถ้าใครอยากมาลองดูรถก่อนไม่เชื่อว่ามันสวยยังไง มาที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระรามห้าได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย